เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของ Solo Channel นะครับผม ตอนนี้ได้เล่นเป็นอ่า Wukong นะครับ ในตำแหน่ง Dark Slayer นะครับผม ปรับเปลี่ยนไอเทมนิดนึง ไอเทมยังเป็นไอเทมป่าอยู่เลยนะครับ ไม่รู้จะเอา <laughs> ไม่รู้จะเอาตัวไหนไป off นะครับผมก็เลยเลือกลิงมานะ ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเจอฝั่งตรงข้ามเป็นลิกเตอร์ offlane ด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะพอสู้ได้แหละนะ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผม ต้องมาเสี่ยงดวงกับคีด้วย <laughs> เหมือนฝั่งตรงข้ามจะหายไปนะครับ ไม่เป็นไร เรารีบเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เอานั่นไง อืม จะ skill สองตบแล้วกันหน่อย โดนงัดตอนกำลังจะกดตีไปพอดีนะครับ เอาเอาเอาเพื่อนเราโดนเวทแล้ว ทันไหมเนี่ย มาแล้วเพื่อน ทูเลน ทูเลน ขอสักที ขอสักที เออ โอ้โห เสร็จสิจ้า ใครเอา Execute มาวะ ซุปเหรอ ซุปโลมึงยังเอา Execute มาอีกเหรอ สุดยอด ไปไปเคลียร์ creep ก่อนนะ โอเค ตอนนี้ไอเทมชิ้นแรกก็ขึ้นมาเป็นรองเท้าตีเร็วแล้วนะครับ ถอยก่อน สู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้ก็ต้องใจเย็นนะครับ เคลียร์ creep อย่างเดียว อืม นั่นแน่ warp ก่อน จะเข้ามาไหม ไม่น่าเข้ามานะ พยายามบอกเพื่อนด้วยนะครับว่าศัตรู ศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายนะครับ เพราะว่าเราอยู่เลน Dark นะ ตัวลิกเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเติม เติมไฟได้ค่อนข้างดีนะครับ หายไปแป๊บเดียวมันอาจจะไปโผล่อีกที่หนึ่งแล้ว อื้อหือ คีตั้งพันสี่ คีอย่างนี้บ่อยๆแล้วกัน ตอนต่อไปนะครับ แน่ลิกเตอร์ จะมาพุ่ง เอ๊ะเวลสี่แล้วเคาะ เคาะ เออ อื้อหือติดคีก็ไปพันสาม ออกแล้วครับ ไม่อยู่แล้วครับ มันมาว่ะ มันมาว่ะ เออ มา ตีข้างหน้านี่แหละ ซุป ซุป สวย มันได้อีกแล้วอ่ะ มันได้คิวอีกแล้วอ่ะ ตกลงมันโลมหรือมัน หรือมันอะไรกันแน่เนี่ย ออกไอเทมโลมซะด้วยนะ แต่เงินนำ เงินนำ offlane อีกมั้งเนี่ย ฟาร์มไปฟาร์มไป ตอนนี้ก็ได้อ่าเจาะเกาะชิ้นกลางมาแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยจะขึ้นเป็นคีเหลืองเลยนะ เผื่อจะได้ติดคีได้ง่ายกว่านี้นะครับผม กลับขึ้นเลนบนเลยครับ พยายามเลื่อนดู minimap ไว้บ่อยๆนะครับ คอยเช็คเลือดฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม เก็บคีไปก่อน จังหวะการใช้ skill ของอ่าลิงนะครับ ตัว skill สองนะ เมื่อเรากดกระโดดนะครับ skill มันจะยังค้างไว้อยู่ประมาณ สาม วินะครับ เนี่ยอย่างเมื่อกี้เราโดดไปมัน เจ็ด วิใช่ป่ะ เนี่ยกว่ามันจะหมดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สอง วิ คือระหว่างนั้นนะเรากระโดดเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอ้ยทุเรนทุเรน หืมสามต่อไปเนี้ยกระโดดออกก่อน เออ เฉียว เฉียวไปนิดนึงนะครับ ประสบการณ์คนหัวลุกเกือบตาย จะเข้าไฟต์ต่อก็นะ เดี๋ยวถ้าไม่เกิดเนี่ย เราจะเล่นลำบากนะครับผม ยิ่งเราไม่ตายนะครับ เรากลับไปเคลียร์ creep เราจะยิ่งมีเงินกับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราจะเล่นง่าย เมื่อมีคีย์เหลืองนะครับ คีย์เหลืองกับโอมิอาร์มเนี่ย แค่นี้ก็น่าจะเอาอยู่นะครับ ลิกเตอร์ก็หายไปเลยนะ เนียนป้อมแล้วกัน โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แม่ มันยังจะกันได้อีกนะ ลงเลนกลางดีกว่านะครับ โอ้ สวย ตอนนี้ลิกเตอร์กำลังเคลียร์เลนบนอยู่นะครับ เราก็มาเนียนกลางก่อน ให้ creep กลางมันชนป้อมไปนะครับ ใจเย็นๆเพื่อน กลับมาแล้ว นะ หนีไวซะเหลือเกิน ไม่เป็นไรนะครับ เราเคลียร์ creep ไปก่อน ช่วงต้นเกมเราโผล่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ยลัมเบอร์ พยายามเน้น gank ก่อนนะครับ ช่วงนี้ มันจะช่วยให้เรามี item ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ลัมเบอร์ คิวเลน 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 อุ้ยเปิด map สวย เอามัน อืม ลัมเบอร์ต้องได้แล้วแหละ ulti ขอสักป้าบ เออ สวยงามครับ ตอนนี้ได้ถุงมือมาแล้วอันหนึ่งนะ เดี๋ยวสลับเลนกับ carry นะครับผม เพราะว่าป้อมล่างเขาแตกไปแล้วนะ โอ้ย ลิกเตอร์ โอ้โห เห็นอยู่นะว่ามันอยู่ข้างล่างอ่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะดัก พลาดเองครับ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้สังเกต flicker เข้าไป อืม เอ้ย คิวเลนอยู่ ชิบหายแล้ว เคลียร์ creep ก่อน ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น โอ้โห ป้อมแตกไปด้วย อ้าย ซวยแล้ว อือ เรียบร้อย กดเกิดไปเมื่อกี้เองนะ โดนไปแล้วสอง ค่าสองตายสอง assist สอง มันจะเกิดไหมเนี่ย เพื่อนซุป โอเค ตอนนี้เราได้ <laughs> คีย์เหลืองมาแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นโอมิอาร์มเลยนะครับ ช่วย burst damage เวลาเรากดใช้ skill นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเติมกลางก่อนนะครับ เหมือนกลางเราจะซวยแล้ว นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลย โอ้ย ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ โห ไม่โดนมันสัก skill เลย เปิด map เลยเหรอ ใจเย็นๆ บอกตัวเองนะครับ ใจเย็นๆ ไม่ใช่บอกฝั่งตรงข้ามหรือบอกเพื่อนนะ รอ late สักแป๊บหนึ่ง คิเริ่มแรงแล้ว สองพันแปดแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับไปเคลียร์ creep เลนล่างก่อนนะครับ ตรงกลางเราไม่ได้ fight แล้ว อ่า สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ และยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากติดตามช่อง Solo Channel ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจ Solo Channel Gamer ไว้ด้วยนะครับ เผื่อจะได้มีโอกาสมาเล่นด้วยกันนะ ซุปเอาแล้วเว้ย เออ ช่วยแล้วเพื่อน เพื่อน โอ้โห มัน execute อ่ะ จะได้ค่าดีๆอยู่แล้ว ตกลงมึงโลมจริงไหมเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย เหมือนเพื่อนเราจะไฟด้านบนนะครับ ไม่เป็นไร เราดัน ดันเลนล่างไปเลยนะครับ เนียนล่างไปเลย ไม่ต้องไปสนใจเขา เราตำแหน่ง offlane นะครับ gank ได้แค่บางช่วงเท่านั้นนะ เราอยากได้ blue จังเลย blue ฝั่งตรงข้ามจะเกิดไหมเนี่ย รอ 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 จะมีใครมาไหมเนาะ ไม่น่าจะมีนะ โอ้โอ้ สักป้าบ สักป้าบ โอ้โห นิดเดียว ออกแล้ว flicker ออกแล้ว ไปแล้วเพื่อน ชิบหาย เออ โอ้โห คิวเลนนิดเดียวเอง เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะครับ เราเริ่มโยนแล้ว ตายไปสามตัวแล้วนะ ลิงนะครับ มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเข้าใกล้นะครับ ในระยะประชิด ถ้าอย่างตัวตัวเรายังพอ พอมีโอกาสที่จะสู้ได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้เยอะยังไงเราก็ไม่รอด ขอสักที สักที เออ วิ่งแล้ว เกือบตายอีกแล้ว โอ้ย คิวเลน คิวเลนไหลไหมเนี่ย คิวเลนหายไปแล้วด้วย โอเค ตอนนี้เราก็ได้โอมิอาร์มเป็นชิ้นที่สี่แล้วนะครับ อืม เรารอบูบ้านนายมานานแล้วเพื่อน จะได้ลด cooldown นะครับ เวลาใช้ skill ก็จะได้ จะได้ไม่ต้องกัก mana ไว้นะ โอ้โห คีเริ่มหนักแล้ว ขอสักที ย่องย่องย่องเช็คพุ่มไว้ครับ เผื่อตัวไหนหลุดมา ผู้เล่นนะมันจะมีตัวไหนมาซ้อนไหมเนี่ย อ้าวไวโอเลตเรียบร้อยนะครับ โดนไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขึ้นอ่าไอเทมชิ้นที่สี่เป็นมูลาเลยนะครับ ช่วยเจาะเกาะไปด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เราได้คีดเหลืองกับโอมิอามาแล้วนะ ย่องย่องย่อง สักตัวสักตัว โอ้ยคาเฟนี่คิวเลนมาแล้วเพื่อนปั๊บปั๊บปั๊บปั๊ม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 แตก สวยงาม ขึ้นมูลาก่อน มูลา เออ ทำไมมันจบเร็วเหลือเกิน ไฟก็ได้แป๊บเดียวเอง อืมสามพันสาม ตรงกลางก็จะไฟอีกแล้วอ้าวซุปนอนซะแล้ว เนียนป้อมต่อไปครับ เราเชื่อมั่นว่าเพื่อนเราจะเอาอยู่นะ <laughs> อืม พอเริ่มคีก็เริ่มมันแล้วนะครับ จริงๆลิงนะครับอ่า เอาไปเล่นกับ rank Plat Diamond เนี่ยมันยังพอเล่นได้นะครับ แต่ rank Con เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะ เพราะมันต้องเสี่ยงดวงคีนะครับ อืมป้าไปอีกทีนึงวิ่งแล้ววิ่งแล้ว สับตีนแตกเลยครับ ได้ kill แล้วก็วิ่งเลยนะครับผม ไม่ต้องไปใส่ หรือว่าไปจ่าย skill ต่อนะครับ เพราะว่า skill เรามีแค่ combo เดียวนะ ต้องเล่นอย่างใจเย็น ลัมเบอร์ขอเคาะเล่นหน่อย สักภาพ หืม flicker ออกเลย เราก็ไม่อยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ item คีดแดงมาแล้วนะครับ ชิ้นที่ห้า ขึ้นบ้านได้ไหมอ่ะ อ้าว อีชานอนไวจังเพื่อน เอาบ้านเขาก่อนแล้วกัน ลัมเบอร์ เออ หวดหวดหวดขออีกสักที เออ สวย ไปแล้วครับ หมด combo ก็วิ่งครับผม ได้ไหมเพื่อน จะดันป้อมได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเติมไฟให้ โอ้ลิกเตอร์ ลิกเตอร์ อืมโอ้ย flicker ไปไกลจังวะ คิวเลน คิวเลน สวยครับ เฉียดตายบ่อยเหลือเกิน ฉัน flicker มาเพื่ออะไรเนี่ย หาเลือดครับ ย่องเปิดไฟแล้ว เอามันหน่อย เออ เรียบร้อย เหตุผลที่กล้าเข้านะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาตายหมดแล้วนะ ถือว่าเราก็แลกไปเลยนะครับ ยังไงทีมเรานี่ก็ดันป้อมได้อยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการเล่น Wukong หรือว่าลิงนะครับ จริงๆควรเอาไปเล่นตำแหน่งป่านะครับผม อันนี้ offlane แค่เอามาแบบว่าแก้เบื่อเฉยๆนะครับ และคิดว่าน่าจะพอเล่นได้นะครับ ก็เลยลองหยิบมาเล่นนะครับ <laughs> ได้ที่สอง โอเคนะครับ ไว้ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจ Solo Channel Gamer ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีโอกาสมาเล่นด้วยกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บาย